สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน หก ดวงเช่นเดิมนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยสำหรับหลายๆท่านที่ได้รับติดตามชมอาจารย์แอ้มานะคะอาจารย์ก็ห่างหายขาดหายไปบ้างนะคะสืบเนื่องมาจากอาจารย์แอ้ไม่สบายมาหลายวันแล้วก็ ร่างกายยังไม่โอเคเท่าไหร่อะค่ะก็ ต้องกลับขออภัยสำหรับสมาชิกที่ได้ติดตามชมคือ เออจริงๆแล้วอาจารย์แอ้ก็จะส่งตัวเลขให้ทีมงาน เป็นรูปเดี่ยวๆเลยนะคะก็ลงคลิปประจำวันไปนะคะแต่ก็เราก็ไม่ได้มาพูดอธิบายว่าดาวดวงไหนอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจารย์จะพยายามรักษาตัวเองให้หายไวให้หายไวๆให้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มดาวเด่นประจำวันได้เลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะคือดาวห้าค่ะ ดาวห้านะคะหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวเจ็ดนะคะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์นะคะก็อยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวที่สามประจำวันนี้นะคะคือดาวสี่ค่ะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะดาวเด่นตัวที่สี่คือดาวศูนย์ค่ะดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะและดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้คือดาวแปดค่ะดาวแปดหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะและดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งนะคะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราชาโชคและยังเป็นมหาจักรค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะและเป็นประจำทุกวันเลยค่ะอาจารย์แอ้ก็จะคัดจากหกดวงให้เหลือสี่ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะดวงแรกค่ะ ห้านะคะ แปดค่ะ ห้าแปดเจ็ดนะคะ สี่ค่ะห้าแปดเจ็ดสี่สามารถจับคู่สองจับคู่สามได้เลยเช่นห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสี่ แปดเจ็ด แปดสี่หรือเจ็ดสี่นะคะหรือนำมาจับสามตัวในจากราศีนี้ได้เลยบางวันนะคะสามตัวแตกสองตัวแตกก็มีทั้งบนทั้งล่างซึ่งหลายๆท่านถ้าได้รับชมอาจารย์จริงๆนะคะก็ได้รับความเฮงกัน ทั่วหน้าเลยนะคะ เข้ากันทุกวันเลยตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ ท่านลองนำไปพิจารณาดูทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ใคร แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกๆครั้งนะคะ เด่นตัวเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์แอ้ให้เจ็ดนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ลองติดเบิ้ลไว้ด้วยเนาะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรับโชคแบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้เช่นเดิมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube เช่นเดิมเช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์แอ้ว่างแล้วจะรีบตอบทุกคอมเมนต์ทุกคำถามเลย เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ